สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรศรีสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท Triple Group จำกัด เราดำเนินงานธุรกิจสิ่งพิมพ์มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราเป็นผู้นำทางด้านการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ครับ บริษัทมีความเชี่ยวชาญในการผลิตหนังสือ ไดอารี่ แผ่นพับ การ์ดเชิญ ซอง และบรรจุภัณฑ์ สามารถพิมพ์งานบนกระดาษได้หลากหลายชนิด และหลากหลายประเภท แม้แต่กระดาษเคลือบผิวสำหรับทำบรรจุภัณฑ์อาหาร เราก็สามารถพิมพ์ได้ เรายินดีรับงานจำนวนพิมพ์น้อยๆนะครับ ด้วยเครื่องพิมพ์ระบบดิจิตอลที่สามารถเปลี่ยนฐานข้อมูล เราสามารถทำงานได้แม้กระทั่งหนึ่งเล่มเราก็รับนะครับ ในขณะเดียวกันเราสามารถรองรับงานปริมาณมากๆ ด้วยเครื่องพิมพ์ระบบออฟเซ็ตนะครับ เป็นเครื่องพิมพ์ห้าสี สามารถรองรับงานพิมพ์สีพิเศษได้ เรามีเครื่องพับ เรามีเครื่องทำเพลท เรามีเครื่องเคลือบ เรามีเครื่องเข้าเล่มแบบต่างๆนะครับ เรามีเครื่องทากาวปากกาว เราสามารถรองรับงานได้ทุกรูปแบบหลากหลายประเภทนะครับ คือเนื่องจากเราทราบดีว่างานพิมพ์จะดีได้ต้องมีการใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน เราจึงได้ก่อตั้งบริษัท Triple Education ขึ้นมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อมารับผิดชอบงานทางด้านงานออกแบบ เรามีกราฟิกดีไซน์ เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตรวจผู้พิสูจน์อักษรที่สามารถตรวจทุกตัวสะกด เราสามารถช่วยนักเขียนที่ทำหนังสือที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นได้ เรามีทีมผู้ทรงคุณวุฒิ เรามีบรรณาธิการระดับมืออาชีพ ต่อมาในปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัทได้รับสัมปทานบริหารงานทำโครงการศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ด้วยศักยภาพที่เรามีนะครับทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ร่วมทำหนังสือเรียนกับเรานะครับดำเนินการจำหน่ายหนังสือจากสำนักพิมพ์ชั้นนำทั่วทุกมุมโลก แล้วก็เป็นสำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือในโครงการตำรามหาวิทยาลัยให้กับมหาวิทยาลัย แล้วก็ทำให้กับมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่ง เราสามารถให้บริการงานพิมพ์คุณภาพมาตรฐาน ตรงเวลาในราคาที่คุณพอใจครับ